โมอมีนาค่ะออกมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านทางรายการตูมสนิทค่ะทางช่อง YouTube Channel นะคะโดยมีดีเจมะตูมเตชินค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะต้องบอกว่าล่าสุดค่ะก็มีการพูดถึงประเด็นที่เสียดายที่พี่สาวอย่างแตงโมนิดาเนี่ยไม่ได้มีการมาร่วมงานรับปริญญาด้วยนะคะซึ่งทางด้านของโมอมีนาเองเนี่ยก็ได้มีการเล่าว่าเอ่อที่พี่เขาอ่ะรับปริญญาเราไปเออเหมือนตอนนั้นคุณแตงโมรับปริญญาใช่ไหมคะคุณโมอมีนาก็ไปด้วยแล้วเราก็ไปกอดพี่เขาแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมีนาน้องรับปริญญาพี่ต้องมานะเขาก็บอกได้เลยอมีนาเดี๋ยวว่ากันนู่นนั่นนี่เพราะมันอีกตั้งนานเนาะเธอก็พูดประมาณนี้นะคะก็มีการคุยกันก็แสดงความยินดีกันตามปกติช่วงเวลาไม่นานหรอกแต่แต่ว่าเราอะจำว่าพี่โมเนี่ยต้องมาแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับพี่คือมันเหมือนฝันแล้วมันก็เร็วเกินไปเรารู้สึกว่ามันยังไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าวันที่เราไปสามวันเนี่ยเอาจริงๆป้าต่อให้ความจริงมันจะเป็นยังไงเนี่ยเรามีความหวังตลอดพี่ต้องขึ้นฝั่งขอความช่วยเหลือแล้วไปหลับไปพักอยู่ตรงไหนแน่ๆเลยไปหลบไปหนีไปอะไรเกิดขึ้นไม่ดีกับพี่แน่เลยคือเธอก็ได้แต่ภาวนาตลอดนะคะเพราะว่า ไม่อยากจะยอมรับความจริงอะนะคะซึ่งเธอเองก็บอกว่ามีความหวังเสมอนะคะที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาแล้วเราเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเท่าที่จะช่วยได้นะคะพอถึงเวลาจริงๆอะหนึ่งเลยเราต้องยอมรับความจริงว่าโอเคสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแบบนี้แล้วสิ่งที่โมเสียใจที่สุดก็คือวันที่พี่ประสบความสำเร็จอะแล้วเขาเรียนโทอยู่ด้วยนะอีกแป๊บหนึ่งเขาจะจบโทแล้วด้วยแล้ววันที่เราจบปริญญาโทอะเราอยากมีเขาอยู่ในชีวิตเหมือนที่แบบเวลามีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนี่ยฉันกับพี่โมอ่ะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆหรอกเอ่อเวลาที่มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อไหร่ที่พี่เขาส่งสัญญาณมาเราก็จะพุ่งตัวทันทีเลยนอกจากนี้ค่ะทางด้านของโมอมีนาเองนะคะก็ยังมีการเล่าเพิ่มเติมอีกค่ะบอกว่าพุดเดิ้ลเนี่ยวิ่งมาหาพร้อมกับรูปรูปหนึ่งเพราะรูปนั้นเนี่ยพี่โมเป็นคนบอกว่าอามีนามาถ่ายกับฉันและพี่โมก็เลือกที่จะเป็นโมเมนต์นี้แล้วเขาก็ถ่ายพอเสร็จปุ๊บพุดเดิ้ลเนี่ยก็วิ่งมาหาพร้อมกับพูดว่าแม่ จริงๆแล้วเนี่ยหนูกับแม่แอนนามาไม่ได้นะเพราะว่าแม่แอนนาเนี่ยจะต้องมีการไลฟ์สดถ่ายรายการสดแล้วเวลามันจะต้องเป๊ะมากๆเมื่อคืนตีหนึ่งหนูคุยกันว่ามาไม่ได้แน่เลยมาหาแบบมางานรับปริญญาโมอมีนาไม่ได้แน่เลยแล้วรูปนี้เนี่ย หนูก็มีการอัดไว้หนูกะจะมาให้แม่วันหลังแต่เหมือนชั้นวางเนี่ยมันชั้นวางพิงรูปอ่ะมันพิงรูปไว้อย่างดีเลยแม่เชื่อไหมรูปนั้นเนี่ยมันตกลงมาที่พื้นแบบปั้งหนูก็เลยมองหน้ากับแม่แอนนาแม่งานนี้เนี่ยโมอมีนาเนี่ยงานนี้ต้องมาให้ได้แล้วแหละวันนั้นถ้าทุกคนเห็นแม่แอนนาคือไม่ได้แต่งหน้าเพราะต้องมาหาฉันก่อนก็คือหมายถึงมาหาโมอมีนาก่อนก่อนที่จะอัดรายการสดนะคะซึ่งภายในวันงานค่ะก็มีน้องคนหนึ่งเหมือนเขาเนี่ยน่าจะพอมีเซนส์เดินเข้ามาทักว่าพี่โมครับทำไมพวกพี่ไม่เต้นกันเลยพี่โมเนี่ยเขาอยากให้เต้นนะครับทำไมพวกพี่ไม่เต้นไม่สนุกกันเลยเราก็พูดกลางอากาศเลยบอกว่าพี่จะให้หนูเต้นหนูสนุกได้ยังไง จะให้หนูเต้นได้ยังไงก่อนพี่ก็พี่แบบมาไม่ได้อะถ้าพี่มาได้ก็จะเต้น คุณโมอมีนาก็ได้มีการเล่าประมาณนี้ให้ฟังนะคะ เรื่องราวนี้ค่ะก็มันเป็นคนที่เจอกับตัวเองเนาะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะว่าเอ่อใครจะคิดยังไงค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม